เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะคะย่านรังสิตนะคะปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยค่ะมาค่ะลูกค้า อย่างเข็มเกลียวเหล็กที่เรามาติดตั้งวันนี้นะคะ นี่เลยก็จะมีขนาด 76 มิลนะคะ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ อย่างที่นี่นะคะ ก็ติดตั้งกันไปเลยนะคะ 5 ต้นนะคะ เข็มเกลียวเหล็กของเรานะคะ จะชุบด้วยกัลวาไนซ์นะคะ ทนต่อสภาพแวดล้อมแน่นอนนะคะ และทางเรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนนะคะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ที่จะไปต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะ หรือโรงจอดรถแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะมีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ นี่เลย